วันนี้นะครับ วันนี้เรามาที่ลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ใครที่มีความศรัทธาอยากสร้างโอ้รถเยอะมากๆโอ้ก่อนอื่นสวัสดีช่างบอยก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาดูกุฏิพระ ที่
ใช่ครับหลังนี้
ลูกค้าบอกว่าสั่งไว้ หลังไหน
กุฏิ
เอ้าหลังนี้เหรอ
ครับผม อันนี้เป็นงานบุญ ที่ผม ทำบุญเดือนเกิดด้วยครับผม
ครับ
ให้หลวงพ่อพิเศษ
โอ
ครับ
้
ขนาด3 คูณ 4 เมตร
หลังใหญ่นะ
ครับให้เนียนๆเลยงานเนียนๆให้เลยครับผม ไม่มีกั๊กครับผม
ไม่มีกัก
จัดเต็ม ครับโครงสร้างเหล็ก4 คูณ 2ทั้งหมดเลย ครับข้างล่าง4 คูณ 2
โอ้โหใช้เหล็ก4x2เลยนะ
ครับ ใช่ จัดเต็มครับผม
เป็นกุฏิพระที่ดูดีมาก
หลังนี้ ครับ
แสดงว่าต้องกว้างมากๆเลยข้างใน
ครับ3 คูณ 4
โอ
ในห้อ้ง
ย
ครับ ประตูเป็น UPVC อย่างดีครับใช้เกรด
นี่นะ
A ให้ทั้งหมดครับไม่มีคัก
อันนี้ เขาเรียก UPVC
ใช่โดนแดดโดนฝนได้
โดนแดดโดนฝนได้
ใช่อย่างดีครับ
แล้วก็เป็นเกรด A
ใช่เกรด
หนา
A หนาครับเนี่ยวงกบเนี่ยตัวหนาทั้งหมดเลย
แต่ว่าหลังนี้ไม่ได้ปูกระเบื้อง
ไม่ปูกระเบื้องครับ
เอ๊ะทำไมเนียนจังอ่ะทำเขาเรียกสีอะไรครับทำไมมันเป็นอย่างนี้
ครับ ตัวนี้สีน้ำไอ้สีน้ำมัน
สีน้ำมัน
ครับก่อนเพราะว่าก่อนทาเนี่ยผมจะให้ช่างขัดแล้วก็ skim พื้นให้ก่อน
สกิมคือยังไงครับ
ครับ skim ทำให้พื้นมันเนียน ทำให้พื้นมันเนียนก่อนทา
อ๋อ เป็นภาษาช่าง
ครับ ใช่ครับคือเอามันจะเป็นคล้ายๆผงปูนอะ มา skim พื้นก่อน
ครับ
ครับเหมือน skim ผนังอะ ครับถ้าภาษาช่างเขาจะรู้เลยครับ
ครับ
หลังนี้พิเศษครับหลวงพ่อเลือกสี่ด้านเลยหน้าต่าง ตัวนี้ ด้านหน้า ด้านนี้
อันนี้
ครับเป็น คล้ายๆสำนักสงฆ์ ตรงนี้ครับที่จะเอาไปตั้งเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์แล้ววิวรอบด้านเป็นทุ่งนา
อ๋อ
แล้วหลวงพ่อท่านบอกว่าอยากได้เห็นวิวรอบด้านเลย ครับก็ประตูลงด้านหลังด้วย
หลังนี้ส่งที่วัดไหนครับ
ครับ สุรินทร์อำเภอปราสาท
วัดที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ใช่ครับผมพอปุ๊บเนี่ย ลูกค้าเดี๋ยวจะมีมุ้งลวดให้อีกครับนี่ยังไม่ได้ใส่มุ้งลวดครับพวกข้างหลังเนี่ย ถ้าเวลาเปิดมาปุ๊บ
ครับ
ก็เห็นช่างทำงานทันทีเลย
บ้านหลังนี้พิเศษนะครับถ้าเปิดมาก็เห็นช่างทำงานไปอยู่กุฏิพระต้องเห็นช่างทำงานเดี๋ยวนี้
ครับ ครับเห็นทุ่งนาเห็นทุ่งนาหยอกหยอกหยอก
อ๋อไอ้นี่ที่ลูกค้าบอกว่าให้มาอัปเดตให้ดูให้ชมหน่อยก็คือบ้านหลังนี้แหละที่จองไปทำกุฏิ
นี่ ใช่นี่เดี๋ยวจะมีเมื่อกี้ FC ส่งไลน์มา
ครับ
จากขอนแก่น
ครับ
อยากได้กุฏิไปถวายหลวงพ่อ ครับเพราะว่าเห็นช่างบอยไปทำมาหลายที่มาก ครับก็มีแต่สวยๆครับล่าสุดเพิ่งเอาไปส่งที่นครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็น FC
เอ้
ครับเนี่ย
ยครับ
ผมจะบอกว่าผมเนี่ยสุดยอดมาก
ครับ
ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองสวรรค์
<laughs> เฮ้ยเพิ่งได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วครั้งหนึ่ง บรรพตพิสัยนครสวรรค์ไปบ่อยมากไปนครสวรรค์บ่อยมาก
ใช่ครับครับไปส่งพึ่ง ครับเพิ่งไปส่งมาครับดู
โอ้
นี่
โห พี่เด็ดจริงๆนะครับหลังเนี้ย
ลมเข้ารอบด้านเลยหลวงพ่อว่าอยากได้โล่งๆ
ตอนนี้ 11 นาฬิกากว่าๆแดดเปรี้ยงเลยข้างนอกแต่ว่าเรามาข้างในนี่เย็นมากๆ
ครับผม ครับ เย็น ครับราคาบุพิวโฟมให้เรียบร้อย
ข้างบนนู้น บุ PU โฟมให้เป็นบ้านเย็น
ครับ ใช่เนี่ย
มีระบบไฟให้ไหมครับ
มีครบครับผม
มีครบ
ครับคอน sumer อะไรมีให้เรียบร้อยครับหลังนี้
โอ้หลังนี้จะมีตู้คอน
ครับ
sumer ให้แต่ไม่มีระเบียงหน้า
ครับผม ไม่มีระเบียงหน้าหลวงพ่อว่าอยากได้ประมาณนี้ ครับคือไม่อยากคืออยาก ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าแกก็มีกระท่อมยาคาอยู่แล้ว
ครับ
ครับแกนั่งตรงนั้นเสร็จก็มาขึ้นกุฏิ ครับตรงนี้ครับ
ถ้าหลังใหญ่ๆแบบนี้ประมาณราคาได้ไหม
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ถ้าขายนะประมาณแสนต้นๆเนี่ยแหละ
ครับหลังใหญ่มาก ครับ
ครับผม มัน150,000เลยเนี่ยแต่นี่ผมทำบุญด้วยผมเอาหลวงพ่อไม่ถึง
ครับ ครับ
ครับ ทำบุญเดือนเกิดด้วยครับ ตัวนี้
ก็จะได้อัปเดตให้ชมด้วย
ผมคิดลูกหลวงพ่อเท่าไหร่
90,000
95,000หรือเปล่า
95,000
ครับผมทำบุญไปหมื่น
ก็ปรับลดมา10,000
ครับผม ครับผมครับผม
สำหรับบ้านหลังนี้ในการทำบุญช่วยในเดือนเกิด
ครับใช่ เพราะว่าถ้าเห็นโครงสร้างเหล็กข้างล่างด้วยโอ้โหปูกระเบื้องได้เลยครับ ถ้าเห็นโครงสร้างข้างในนะ
4 คูณ
ปูกระเบื้องได้4x2ทั้งหมดเลย
2
ครับเหมือนบ้านที่ปูกระเบื้องทั่วๆไปเลยตรงนี้ครับตัวนี้ผมถามถ้าหลวงพ่ออยากปูกระเบื้องหลวงพ่อไปปูได้เลยครับไม่มีเด้งเนี่ย พื้นเนี่ย
โอ้โห อันนี้มันไม่ได้ปูกระเบื้องนะมันจะไม่แตกเหรอกระทืบครับแตกไหม
ครับเนี่ย ไม่แตกครับเนี่ย
หนาไหมครับตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
16 มิล เนี่ย
โอ้หนา16 มิลหนามากเลยนะ
ครับเนี่ยผมให้ดูเลยกระทืบไปดูเลยเนี่ยกุฏิ
หนามาก
ครับผมตอนนี้งานมีมาหลายอย่างห้องเก็บของก็มี ครับเดี๋ยวมาชมห้องเก็บของกัน
ไป กุฏิแล้วก็ขอชมห้องเก็บของต่อ
ครับ ครับ ห้องเก็บของยังมี
เนี่ยในหัวบอลกำลังเดินทางกำลังเดินไปตรวจงานอีก ในหัวบอลกับในหัวบอยสองท่านนะครับตรงนี้
ดู
ขยันมาก
โครงสร้างแต่ละหลังครับถี่ไม่ถี่ดูเอา ครับ
พี่ขอแวะหน่อยได้ไหม1 นาทีเอา1
ได้เว้ย
นาที
นี่
ขอดูโครงสร้างก่อนที่จะไปดูห้องเก็บของ
ดูโครงสร้าง ครับอันนี้เป็นบ้านใต้ถุนสูงที่ผมทำคลิปที่ว่าอยู่ริมบ่อในสวนมะพร้าวอ่ะ ครับใต้ถุนสูง เนี่ย
หลังนั้นแบบแนวนั้นเลย
แบบเดียวกันเลย
ลงที่จังหวัดอะไรตรงนี้ครับ
ไปอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ไกลครับเนี่ยดู ครับ
ส่งเทียบเชิญผมด้วยนะครับ
นี่ครับจัดเต็ม ครับ
เนี่ยเหล็ก4 คูณ 2
ครับหนา 2.0
หนา 2.0 อันนี้คืออะไรที่เขาเขียนไว้นี่ครับ100 คูณ 50 คูณ 6,000 นี่คืออะไร
ไม่ คืออะไร
6,000 มิลลี
ผม
นี่คืออะไรไม่รู้เนาะ
150
แต่ตัวนี้ก็เหล็กไอ้นี่เหมือนกัน
มิลลิเมตร ไม่รู้นะผมไม่เคยสังเกตอะพวกรหัสพวกอะไรพวกเนี้ย
ไม่เคยสังเกต
ครับผมสังเกตแค่ความหนา
ให้ความหนาตัวนี้
ครับ เรียกว่า4.2ครับ
เนี่ยตัวนี้หนา
ครับผม
นี่บ้านหลังที่เราดูกุฏิหลวงพ่อก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่เนี่ยอย่างนี้หมดเลย เนี่ยกุฏิเมื่อกี้ปูกระเบื้องได้เลย
อ๋อนี่ที่ใช้คือ4x2คือแบบนี้
ครับผม ใช่
จะได้เห็นภาพกันชัดๆเมื่อกี้เห็นข้างบนแต่ไม่ได้เห็นโครงสร้างข้างล่าง
ครับ
อ๋อมีหน้าล่ะ
อันนี้ก็ เป็นสีใหม่เนี่ยสีฟ้าพาสเทล
หลังนี้เท่าไหร่ครับ
หลังนี้ 80,000 กว่าบาทครับหลังนี้
เฮ้ยทำไมถูกกว่าหลังเมื่อกี้หรือว่าโครงสร้างเหล็กมันแตกต่างกัน
ครับโครงสร้างเหล็ก จะเป็นเหล็ก3
ครับอ๋อตัวนี้เป็นเหล็ก3
ใช่จะเป็นบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ตัวนี้
มีห้องนอนด้วยมีห้องน้ำด้วย
ใช่ครับ เราไปชมกันหน่อยดีกว่า
ช ม
แวะหน่อย
เท่าไหร่นะหลังนี้
87,000
87,000นะครับสำหรับหลังนี้หลังนี้ปูกระเบื้องไหมครับ
ครับหลังนี้ 87,000อะไรนะครับ
ปูกระเบื้องด้วยไหม
ด้านนอกไม่ปู
ด้านนอกนี้ไม่ปูนะครับจะเป็นทาสีน้ำมันเนาะ
ตัวนี้ผมจะ เล่นสเต็ป พื้น
โอ
ครับ
้ เนี่ยเป็นตามเคสเลยนะพอขึ้นมาจากระเบียงก็จะเป็นอีก step หนึ่ง
ครับ
พอเข้ามาในห้องนอนปุ๊บก็จะเป็นอีก step หนึ่งคือห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำลด step ไป ครับน้ำจะไม่ย้อนเข้า
หนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียง
ใช่ห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยหมดเลย
ครับ
ปูกระเบื้องขึ้นมาประมาณนี้
ครับ
ประมาณ1.60 เมตร
ครับ
ครับมีชักโครกมีฝักบัวมีอ่างล้างหน้าให้ครบๆ
โอเค
ครับนี่ฝ้าเพดานเหมือนเดิมครับสูงๆ
ฝ้าเพดานชัดเจนมากราคา
ครับ
80,000 กว่าบาทหลังนี้ครบชุดเหล็ก
ครับ เนี่ยสีฟ้าพาสเทลสวยงามครับ
พาสเทลมันเป็นสีรุ่นใหม่เหรอ
ไปส่ ง ใช่มันไปส่งที่ระยองวันนั้นสองหลังลูกค้าถูกใจมาก ครับเนี่ยตัว
ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับที่จริงเป็นบ้านยังไม่เสร็จ สีฟ้าพาสเทล ใช้เป็นเชิงชายแท้ นะครับ
ครับผม
อันนี้แบบสวยๆให้ได้ชมกันเลยนะครับตัวนี้บ้านประมาณสัก 80% เนาะ
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้จะ 100% แล้วพอถึง 100% ช่างบอยไปส่งเราก็ติดตามทาง YouTube ช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ต่อ
ครับผม
แล้วก็นี่จุดมุ่งหมายที่เรามาอีกจุดหนึ่ง
นี่ครับ ห้องเก็บของ ครับ
แนวคิดยังไงถึงได้ทำห้องเก็บของ
นี่ลูกค้าอยากได้ห้องเก็บของ มาปรึกษาเรา ก็เลยออกแบบให้ว่าเอาสัก3x4ไหมพี่
ครับ
ครับแข็งแรงแรง ประตูเข้าใหญ่ๆหน่อย โอ้ติดสี
อ๋ออันนี้ไม่ได้ทำไว้แบบว่า ใครมาก็ได้ใครมาก็ได้คือต้องมีจองแล้วหลังนี้มีจองแล้ว
จองแล้ว ครับ
ลูกค้าสั่งให้ทำด้วย
ครับเนี่ยดูห้องเก็บของอย่างหรูครับอย่างสวยเลย ลูกค้าท่านใดอยากได้ห้องเก็บของโดยที่ว่าไม่ต้องไปเสียเวลาสร้าง
ครับ
ครับนี่ จัดเต็มให้เหมือนเดิมคานเหล็ก4x2เหมือนเดิมครับเตี้ยๆ
โห
ครับ
อันนี้เสาแบบเน้นๆเลยนะ
ครับ นี่ลูกค้าไม่เอาสีข้างใน
ต้อง
ประตูดู
เอาทำไมประตูไม่เป็นพลาสติกเหมือนอย่างอื่นอ่ะ
เนี่ยเหล็กเลยครับเหล็กแผ่นเลย
อันนี้เหล็กหนาๆเลยนะนี่ผมว่าเนี่ย
ใช่ ครับ
เหล็กหนามาก
นี่
เนี่ยประตูเนี่ยเหล็กหนาจริง
ครับ เข้ามา ก็จะเป็นนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะเจาะช่องมีเขาเรียกว่าอะไรลูกหมุนน่ะเหมือนตามโรงงาน
ระบายอากาศ
ระบายอากาศเดี๋ยวจะเจาะให้ลูกค้า
อ๋อ
ครับ ตอนนี้รวมตัวเจาะอะไรแล้วมัน 85,000หลังนี้
หลังนี้ 80,000มันก็บ้านหลังใหญ่ๆดีๆนะ
ครับ ใช่ครับทำเป็นบ้านก็ได้ครับเนี่ยโครงอ่ะดู
ดูช่างบอยก่อน
เนี่ย
ครับช่างบอยการันตีตรงที่โครงนะครับ
เนี่ยไม่มี
ตอนนี้ใช้เหล็ก 4x2
4x2 ทั้งหมดเลยครับโครง
หนามาก
ครับ
4x2 ก็คือที่เราไปดูเมื่อกี้หนาๆแบบนั้น
ใช่ ครับผมอันนี้ตอนแรกถามลูกค้าว่าจะทาสีไหมลูกค้าว่าไม่เอา ครับ
ครับ
ก็เลยประมาณนี้ครับ
ข้างนอกสวยมากเลยเนาะ
ใช่ข้างในก็อีกโลกหนึ่งเลย
หลังนี้ ครับ
<laughs> คือห้องเก็บของลูกค้าไม่เอาอะไรมากอันนี้
โอ้
ครับ นี่
แต่ข้างนอกสวยมากๆเลยไปส่งที่ไหนนะครับ
นี่เป็นคนใช้นี่ครับ
โอ้ ใกล้บ้านเราเอง
ครับ
นะครับไม่ต้องไปจ้างช่างให้เหนื่อย
เนี่ย
ทำครั้งเดียว
เดี๋ยวตอนไปติดตั้งอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ไปถึงก็ตั้งได้เลย โอ้
ครับผม
แล้วย้ายได้ไหมครับถ้าลูกค้าอยากย้ายไปนู่นไปนี่บ้านหลังนี้
มันย้ายได้พวกเนี้ยครับ
มันย้ายได้ ถ้าลูกค้าจะย้ายพิเศษไปก็หารถคงรถเครนมาแล้วก็ยกไปได้เลย
ใช่ครับมันสามารถยกเอาเครนยกได้
โอ
อยากย้าย้ที่ตรงไหนก็ได้ครับ
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือห้องเก็บของสีสันจัดเต็มเหมือนกับบ้านทั่วๆไป
นี่ ครับ
แล้วประตูพิเศษไม่ใช่แบบประตูไอ้นี่ด้วยนะเป็นประตูเหล็ก
ครับล็อกได้
แล้วก็มีที่ล็อกหูช้าง
ครับ มีให้ครบ
ชัดเจนมากครับบ้านหลังนี้
นี่ครับ
ลูกค้าส่งประโคนชัย
ใช่ห้องเก็บของ
ยังไงอย่าลืมรีวิวให้ชมนะ
ได้ครับได้
ทางช่อง
นี่
YouTube ช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับ
ครับ ครับผม ครับนี่ห้องเก็บของอย่างสวย
เนาะไม่น่าเชื่อ แล้วก็เล่นสี
ครับเล่นสีให้ครับสวยๆเลยครับ
โอ้ยผมอยู่บ้านนะผมยังไม่ได้ทาสีนะพอมาเจอตรงนี้แหละห้องเก็บของยังทาสีเลยอย่างสวยเลย
ครับ อย่างสวยครับผม จัดเต็มทุกงานครับผม
ไม่อายใคร
ครับ
จัดเต็มทุกงานจริงๆทุกงานคุณภาพได้
ครับผม
ผ่านมากๆนะครับโอ้โหสวย จัดไปครับ โอเค
เจ
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้ามาอัปเดตให้พี่น้องชมขอบคุณช่างบอยมากเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผม